We need eyes on the enemy. Tell us where they are.
พี่จะเข้าไปนั่งในหมอกมันพี่ถือซองเลย
ทำไมฉันได้ assist 2วะอ๋อเออทำไมได้ assist 2อ่ะ ฉันยิง ฉันฆ่าไปตัวหนึ่งแล้วก็ยิง assist ไปตัวหนึ่งอีกอันหนึ่งมาจากไหน
ไม่เอาดิวัยรุ่นมัน
จากเขาหรือเปล่า
ผมไม่ขึ้น
คุณได้ยิงโซว่าป่ะ
อ๋อสกายผม assist ไง
ไม่ใช่ของฉันนะอ๋อ มันขึ้น Phoenix อะแต่ว่ามัน0-0อะ
มาอีกแล้ว
ไม่รู้ damage มันได้อะไร
ถ้ามันนั่งเหลาน้ำแข็งเดี๋ยวผมปาไฟให้
มันพ่นสเปรย์ใส่น้ำแข็ง ก็วิ่งไปรอ
พ่นได้
พ่นใส่อะไรสักอย่างอ่ะ
พ่นได้พ่นได้
อยู่
โอ้ยหลังเข้า
เข้ากลางเต็มเลย
ไม่น่าติดเล่นเลยเราเนี่ย
โอ้โหเข้ามาแล้วจ่อไวมาก
มันย้ายเหรอวะเมื่อกี้นึกว่าจะมาเอ
เข้า market นะ market เยอะเลยนะ
ไปเลยลูกพ่อ ไปเลยโดนฉันเลือกนายแล้วนะ ไม่มีอ่ะใน market ไม่มีอ่ะ
พี่เดินเด็กนานไม่ผิด <laughs> พี่วิ่งได้แล้วล่ะ
Phoenix หลัง
Spike planted.
Phoenix อยู่หลังนะ
ระวัง
mini op mini op
Last player standing.
ยืนในนั้นแหละเดี๋ยวก็มากัน ระวังหมอกมันหมด
ไป mid กันหมดเลย
ตามหาผมตามหาผม
ข้างล่างมีตัว
แอบกู้ได้ไหม
ข้างในเปล่า
ถ้าปลดได้นี่เฮียมากเลยนะ
กดได้ เร็วมาก อันนี้เร็วมาก
อย่างนี้
เร็